สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกลางตลาดวันนี้มากับน้องสร้อยม้อย มากับยายทาด้วยนะครับ วันนี้ ผ้าเพิ่นมาเอาเห็ดนะครับพี่น้องพุ่นน่ะแบกมาเป็นกระสอบก็มีครับเห็ดโอ้ย เห็ดหลายคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้บ่ต้องห่วงนะครับ จ้าเอาเลยแม่เอาเลยนะครับ มาเลาะตลาดน้องสร้อยม้อยอยากมาด้วย น้องสร้อยม้อยมากับคุณแม่ นะครับ วันนี้เฮาสิพา เลาะเบิงของป่าริมโขงนะครับเขมราฐอุบลราชธานีไป ไปให้น้องสอยมอยผ้าเลาะเบิ้งมานี่โอเค ไปเด้อลูกไปดูด้วยกันครับตามมาตามมาโอ้ลืมนี่ไงนี่ไงเจียวแมงดาและเจียวคา สอยมอยเอาไว้เพื่อนให้ลูก มีอะไรมั่ง อันนี้แมงดาแมงดา ไม่ใช่อันนี้แมงดาปลาแห้งยายเปียแกทำแบบนี้ แมงดาปลาแห้ง แต่นี่อันนี้คือแจ่วคา อันนี้คือแมงดาปลาแห้งอันนี้คือแจ่วคา จ้างว่าอัน จ้าจ้าโอเค อันนี้60 บาท กระปุกละ60 บาท แควคาเนี่ย เอายังไงก่อนทั้งนั้น โอ้บ่แม่นแจ่วคาติได้ยินว่าแจ่วคา <laughs> คาแมงดาแมงดา เดี๋ยวอันเอาแจ่วให้เพิ่นก่อนจังสิไปเราะกับซอยม้อยไปจะได้แซ่บบ่แซ่บบ่ เพี่ยยังมีอีกเป็นถุงเลยเละเลยมาหลายจุมันนี่ทั้งแจ่วคาแจ่วแมงดา เอาเลยครับผม โอเคเดี๋ยวไปเลาะก่อน จ้าจ้าเอาไว้สักก่อนเดี๋ยวมาเอา โอ้ยเอาแจ่วบ่แจ่วเอาอยู่พี่ครับแจ่วแจ่ว <laughs> พวกสิรอเอาตลาดอ้าวได้แล้วบาทนี่แจ่วแมงดาแจ่วคาไปส่งเพิ่นว่าหันได้เฮ็ดบ่ในสองแม่ลูกนี่โอ้ย เอายอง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 เสร็จแล้วของข่อยโอเคของข่อยนี่ครับพี่น้องครับจ่าร้อยมาเอาเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ นะครับผม นี่ครับมีแต่ดอกจุ่มๆครับพี่น้องครับมีแต่ไข่มันต่อไป นี่ละถุงนี่ละข่อยสิเอา โอ้ยพ่อน่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่มันเลยนี่เด้อถุงนี่เด้อไอ้หนู เดี๋ยวเอามาแยกไว้ก่อนมันสิบ่หลงกันตัวนะครับ นี่ไงเอาตั้งไว้นี่แหละของข่อย ถุงใหญ่ๆเบิ่งครับพี่น้องสังเกตมีแต่ดอกตุ้มๆมีแต่ดอกตุ้มๆมีแต่ไข่นะครับพี่น้องครับนี่ มีแต่อันงามๆแล้วพี่น้องเด้อ นะครับเตรียมการเอาเมื่อเฮ็ดอยู่บ้าน นะครับให้ผู้เราเฮ็ด นะครับโอ้ยมื้อนี้แห้งหลายกว่าเมื่อวานพี่น้องเอ้ย นะครับเอา เห็ดละโงกเห็ดละโงกมาแล้ว สวยๆงามๆ นะครับจะรอยแยกออกไปแล้วถุงหนึ่งแล้วล่ะบ่ใส่ม้อยไปรอเบิ่งตลาดเฮา แล้วไปแล้วไป ไปพาเลาะเบิ่งตลาดเลาะเบิ่งอะไรกันบ้าง แล้วน้องสอยม้อยพาเลาะตลาดวันนี้ เอาเห็ดเอาถุงนี้เด้อหนูเด้อ ถุงนี้ละตั้งวันนี้แล้ว ถุงหนึ่งประมาณ10 กว่าโลนะครับนี่นะครับทึ่งเห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็มีนะพี่น้องเด้อเห็ดเพาะก็ยังคือเก่านะครับเอเล่เอเล่ นะครับ ไปรอดูอะไรกันเรา สุดทางแล้วพูดน่ะมีแต่เห็ดเห็นบ่เต็มอยู่พุ่นไหม นี่ไงบักม่วงแผ่น มะม่วงแผ่น มะม่วงแผ่น นี่ถุงบักใหญ่ถุงเป็นกิโล มะม่วงหวานหวาน จะเอาอยู่สักถุงกลับมาก่อนจะเอามะม่วงกลับไปกินกับข้าวอู้ยเห็ดอะไรเนี่ยซอยม้อย อันนี้คือ เห็ดตับเต่าเห็ดตับเต่าสวยๆเลย โอ้เขาแต่มีเนาะเขาแต่เห็นผู้ใดเนาะสั่งเมื่อนั้นเนาะ มีคนสั่งอยู่เด้ อันเอียงเห็ดหยังตัวนี้คือเป็นตาซักเลยนี่ ที่ มันคือเห็ดอยู่ในหนังการ์ตูนแต่ นี่แม่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิงนกยูงว่าตีซื้อเพิ่นน่ะ ไข่เห็ดละโงก จานลอยสั่งไปแล้วได้ถุงหนึงบักใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อนำ พุ่นน่ะแมงจีนูนก็มีเด้ซอยม้อยเอ้ย อันนั้นก็แมงจีนูน แมงจีนูนเต็มเลย แล้วก็เห็ดละโงกเป็นภูเขาเลยวันนี้ ของหลายๆพี่น้องครับ ตลาดริมโขงเข้ามานี่ โอ้ยทางนี้ไปจากไหนเนาะ บ่มีหยังจะแนวติเฮว คือโบกมือบายบายแต่ <laughs> พุ่นปื๊ดทางนี้แห้งหลาย พุ่นน่ะมีแต่ไข่ๆจุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่เฮ็ดหยังเนาะแต่เฮ็ดอย่างเดียวเนาะทางนี้เนาะ โพดแล้วโพดแล้วทางเนี้ย ทางนั้นก็เฮ็ดทางนี้ก็เฮ็ดพี่น้องมึงที่ละกองจูนพูนอยู่ ว้าโถ จ้าจ้าจ้า มีแต่ไข่เหลืองๆไข่งามๆพร้อมแม่เฮ็ดละโงก ใกล้สิเบิดนาแล้วเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวสั่งเด้อ นะครับมีหนานี่หนาเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ส่งทางไกลบ่นี่เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงนี่ ป้าดโถเพิ่นก็สิส่งทางไกลคือกันพี่น้อง จวดจวดคือกันเลยเพิ่นก็ดีกำลังเลือกให้อยู่ ว่าซั่น ป้าดโถ ภูเขาเห็ดภูเขาเห็ด ว่าไงช่วยม้อยตะลึงเห็ดเหรอ ตะลึงเห็ดเตี่ย <laughs> ปลาแห้ง ท่านนั้นก็เห็ดคือกันบ่โอ้ย่านน้อยหนา ไปเบิ่งพี่น้องดูพี่น้องข่อยทั้งคนคือนั่งยิ้มให้บุย <laughs> พี่น้องข่อยยิ้มให้บุยอยู่ตั้งนี่ ใส่ละแจวนั่น
เป็นแห้งแล้วแจวกับส่งให้ลูก
โอ้แจวก็ส่งให้ลูกเรียบร้อย โอ้ยขายเห็ดขายเห็ดจังไดคือละกำเด้อ ขายเห็ดจังไดคือละกำซ้ำชอกนี่โอ้โอ้สละติโอ้สละนึกว่าละกำซ้ำชอกซะนี่ เห็ดเพิ่น มันก็งามอีหลีเนาะเห็ดมันก็เป็นตาจับอีหลีเนาะ งามงามพี่น้องเอ้ย เอาน้ำน้องสม10 โล เอาไปลวกไว้ น้ำพี่น้องมาสั่งเขาก็ส่งเลยจังซี่นะ ครับมันง่ายกว่า ขายกว่าเฮาสิไปอัน ไปลวกง่ายกว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดน้ำก้นเฮาเฮ็ดไว้แล้วดีกว่า ใส่ตู้เย็นไว้โอ้ยนอน ละกำซ้ำชอก มางอมาแงะก็ดี สละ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 แล้ว สละทุกอย่างแม่เปียงมิดเลยเนาะแม่เปียงเนาะ โอ้แม่เปียงสิมาอยู่โอเคครับ แม่เปียงมืออื่นว่าสันเพิ่นว่า ออเดอร์แม่เปียงเพิ่นเห็นสั่งมาเมื่อนั้นมันบ่มีผมก็เลยเอาอย่างแถมให้เพิ่นไปผู้เมื่อนั้นก็เลยเอาจะดอกจะโทรบอกเพิ่นเอา <laughs> จ้าจ้า ไปเดินต่อเรากินอะไรไหมเนี่ย ไม่กิน หมดแล้ว วันนี้น้องเสื้อมอยมากับคุณแม่ หมดแล้วหมดแล้ว เนี่ยแหละตลาดเราก็สุดแค่นี้ตรงนั้นก็จะเป็นพวกขายน้ำขาย เสื้อผ้าหน้าแพรของที่ระลึก นะครับทางนี้ก็จะเป็นโซนของปลานะครับ ริมโขงนะครับมีหวายปอกแล้วก็มี นะครับหวายปอกแล้วนะครับ เฮ้ ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดล่ะพี่น้องเอ๋ยเห็ดหลายแห้งครับช่วงนี้บ่ต้องห่วงเพียบเลยนะครับ โอ้ยนี่แหละแนวกินกับข้าวแลงข่อยเอาตัวนี้ก่อน ขาดบ่ได้เด้ เอาใส่ถุงให้นะจ้า โอ้ยสวรรค์แต่เห็ดเพิ่นนี่ล่ะเห็ดเพิ่งนี่ล่ะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวข่อยสิลืมอย่าลืมเมื่อน้ำก้นข่อยเด้อ จ้าจ้าโอ้ยถ้าแม่ข่อยปากกามาแต่ใส่แม่เนี่ย โอ้ยปากกาแม่ใหญ่นี่ได้ปากกา เดี๋ยวปากกาเมื่อปิ้งก่อนพี่น้องครับปากกามาปิ้งก่อนนะครับ ไปจะได้แจวเบิดจักปุก <laughs> ไม่ใช่ท่า
น้ำเพิ่นหนอกกะย่าน้ำเพิ่นถ่ายคลิป
แจวเบิดจักปุกอ๋ออันนี้ อ้าวอันนู้นอะไรน่ะเจอกันอีกแล้วสาวสวยแห่ง โตโยต้า โอ้วันนี้มาจัดบูธเหรอครับ โอ้โหมีจัดบูธด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไปดูสักแป๊บหนึ่งก่อนจะมาเอาเห็ด เดี๋ยวป้าพี่น้อง
ได้นะคะวันนี้
จ้า
มีของแถมแล้วก็มีส่วนลดให้ลูกค้า
โอ้ มาซื้อเห็ดได้รถพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งรถน้ำเพลินก่อน จากโตโยต้า
ค่ะ
โอ้โห มีจัดบูธด้วยนะครับ
ค่ะ
มีแนะนำยังไงบ้างเอ่ย
ช่วงนี้มีฟรีดาวน์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากใช้เงินรับรถ
อ๋อจ้า
มีฟรีดาวน์ให้เลยค่ะ
จ้า มีฟรีดาวน์ด้วย
ค่ะมีฟรีดาวน์
จัดกี่วันครับตรงนี้ครับ
จัดวันเดียวค่ะ
วันเดียว
ค่ะ
แน่พี่น้องเบิ่งคลิปมาบ่ท่านครับผมเพราะว่าคลิปอาจจะลงมืออื่นหรือมือแรง <laughs> นะครับพี่น้องมาบ่ท่านเด้อบาดนี้จัดมือเดียวเองนะครับ โอ้โหนี่ Smart Cab นะครับ
ค่ะเป็น Smart Cab นะคะอันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ
จ้า โอเครถครอบครัว
ค่ะ
นะครับราคาดาวฟรีดาวด้วย
ค่ะอันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่700,000นะคะ
เริ่มต้นที่700,000 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ครับ ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ขี่ไปล่าสัตว์ได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าล้อใหญ่มากสูงมากนะครับ <laughs> อ้าวโอเคขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับนี่
มาได้นะคะ
งามพี่น้องครับงามมีรถใหม่พร้อมนะครับ เป็นจัดบูธ นะครับมาซื้อเห็ดรถใหม่พร้อมนะครับก็เลยแวะมาเบิ่งน้ำเพิ่นนะครับผู้ใดสนใจรถใหม่นะครับเพิ่นว่าฟรีดาว ฟรีดาวนะครับ นะราคาเริ่มต้นที่700,000ว่าซั่นเพิ่นว่าเอาอาศัยไปเพิ่งกันพี่น้องนะครับ ต่างโฆษณาให้เพิ่นนำจังเล็กน้อยๆจริงๆแล้วก็มาเอาเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย อันนี้เงินค่าอะไรวะนี่ถือไปลืมเลยเนี่ย โอ้ค่าแจวเหรอ ค่าเห็ดเดี๋ยวค่อยโอนเอาเนาะ จ้า โอเคครับโอเคโอเคไป่ะบาทนี่ครบแล้วบ่ได้ครบหรือยังสองแม่ลูกเนี่ย โอ้ได้เฮ็ดแล้วพุ่นนะโอ้ย3 กิโลเพิ่นจัดไปอ้าวโอเคเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเมื่อก่อนสิไปหาซื้อของ ปลานั่นเนาะลืม ไปโอเค bye bye ไปแล้ว